คำนี้ใส่พ่อ
สวัสดีครับทุกคนผมมีความลับมาให้ฟังครับ ต้นมะเขือเทศบวกต้นทุเรียนเท่ากับต้นทุเรศทุย อะไรเหรอ <laughs> โอเคอันนี้อัดคลิปได้แค่แบบเดียวนะครับแบบอื่นอัดคลิปไม่ได้อะไร ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วย วันนี้ผมอยู่ป.2 ได้เล่นรูบิ เอาสัตว์เลี้ยงหน่อยแล้วก็ได้นะไม่เอาดีกว่า โอ้สะดุดล้มโอ้ เปล่าครับอันนี้คือหลอกนี่ โดมิตะ โดมิตะไม่ใช่ใช้ สีโทนนี้นะครับ สงสัยจะจำผิดคน ถ้าว่าผมอัดแบบอื่นก็ได้นะครับแต่มันอัดไม่ได้ไงช่วงนี้7 วันผมซื้อ7 วัน เพราะผมไม่มี จะตีนะมือ FC ผมก็มีเพื่อนซีนะครับใครเป็น FC คอมเมนต์มานะครับโอเค โอเค ใครเป็น FC คอมเมนต์มาได้ยินเปล่าผมมี FC แล้ว <laughs> ไม่ใช่ผมมียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับเป็นเพื่อนซีได้ยินเปล่าไม่ได้ยิน <laughs> คอมเมนต์มาด้วยเมื่อกี้ ข้างบนอ่านว่าอะไรอ่ะ เนี่ยนี่ผมน่ะ มีภาษาอังกฤษอ่าน
วินมานี่หน่อย
แป๊บนะทุกคนเดี๋ยวผมอันนี้อะไร อ๋อปิด ทุกอย่าง อะไรอ่ะ อู้ อะไรวะเนี่ย อู้สีนี้สวย อุ้ย
Nawin
อู้ แป๊บนึงนะคุณผมขออันนี้ก่อน มีอะไร
나눔이에서 수제 팔찌 판매하고 있습니다. 구매하신 분은 모두 유기견을 돕는 데 사용됩니다. 남자분들 팔찌도 있어요. 와서 구경하고 가세요.
คืออะไร โอเค ผมได้เพื่อนซีมาได้ยินเสียงแล้ว โอเค เดี๋ยว EP 2 ผมเดี๋ยวให้ เพื่อนซีผมมาทำเสียงแทนคลิปผมนะครับ โอเค โอเคไหมทุกคนคอมเมนต์มาด้วย โอเค สวยอ่ะ คลิปนี้ยังไม่จบนะ คลิปนี้ยาว ยาวหน่อย <laughs> ไประวังเด็ก
สงสัยจะจำผิดคน
<laughs> ทำพูด มาโรงพยาบาลผมตาบอดผมตาแสงแสบ คุณหมอครับ ไม่มีใครอยู่หรอ ผมตายที่นี่ก็ได้ <laughs> สงสัยจะจำหมอผิดคน <laughs> นามนามันจีเซ อะ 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 อ้าว ค้าง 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 เอา วันนี้ผมขอปิดคลิปมาแล้วครับ ค้าง